บิ๊ก หลานอนอยู่ หลานอนอยู่บ่ ม่อม นั่งละ มาพี้เร็ว มา มา บิ๊ก มาพี้ มา บิ๊ก มา หลา มาพี้เร็ว มา มาเล่นนี่เร็ว มา มาเล่นนี่ มา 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 บักหลา มา ลุกขึ้นเร็ว มา ลุกขึ้นแม่ มาเร็ว มา หลา มาเร็ว จ้อนมาแม่ จ้อน จ้อน ออกมาแม่ เขาไปเล่นหยังในหั่นฮะ มา มาพี้เร็ว อีหล่ามานี่ มา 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 หุ่นไปเล่นนำอ้ายหุ่นเด้อ ไป มา มาพี้ มา มา มาทีละ มา นั่ง เออ นั่งนำมา นั่งนำมา มา มา พี้เร็ว มา หุ่น หุ่นเขานอนกันอยู่หุ่นเร็ว ไป ไป หุ่นเด้อ เออ ไปเล่นนำเขาหุ่นไป ไปนอนเว็นไป นอนเว็นเด้อ ก่อนนะ ลงกองหัน